ตอนนี้เราได้คู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะชิงกันที่สนามอาตาเติร์กสเตเดียมเมืองอิสตันบูลครับประเทศ ตุรกีก็สนามแห่งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้า พวกพี่ๆนะก็มาสร้างปาฏิหาริย์เอาไว้โดนนำครึ่งแรก สามศูนย์ นะครับสุดท้ายตีเสมอได้แล้วก็ชนะจากการดวลจุดโทษ แม่พอรู้ว่า ฤดูกาลนี้นัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกจัดที่ อิสตันบูลเจอร์เก้นคล็อปเลยบอกเลยบอกไปจองโรงแรมไว้ได้เลยแม่แต่ <laughs> เออ ก็คู่ชิงชนะเลิศประจำฤดูกาลนี้นะฮะเป็นการเจอกันระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้ของอังกฤษครับแล้วก็อินเตอร์มิลานของอิตาลี พูดถึงรอบตัดเชือกเมื่อคืนนี้ ก็ไม่รู้ไปโกรธใครมานะฮะสำหรับพลพรรค เรือใบสีฟ้าลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าโอ้โห เหี้ยมโหดไร้ปราณีเลยนะครับเจอกับแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริด นัดแรกเนี่ยที่ซานติอาโกเบนาเบลเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนนี้ใครชนะ จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ กับอินเตอร์มิลาน ตั้งแต่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแรกนะฮะเจ้าบ้าน บุกกระหน่ำเข้าใส่ผู้มาเยือนนะครับ แบบไม่ให้หายใจหายคอเลยนะบุกต่อเนื่องนะครับขยโยกไม่ยั้งหยุดนะครับขยมเป็นละลอกละลอกละลอกผมดูแล้วเนี่ย เหนื่อยแทน นักเตะของเรอัลมาดริดคือไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้ครองบอลเลยนะครับ พอตัวเองได้ครองบอลปุ๊บก็จะโดนแย่งก็จะโดนเพลสนะโดนบีบโดนไล่โดนจี้ ก็จะจะต่อบอลกันไม่ได้เลยจะต่อบอลกันไม่เกิน สองสาม จังหวะเสียบอล สองสาม จังหวะเสียบอลพอเสียบอลปุ๊บแมนซิตี้เขาก็จะเอามาครอบครองเอามาขึงเอามานะครับเขาเรียกว่าขึงนะเอามาแบบนวดไปนวดมาแล้วก็บุกแบบไม่ให้หายใจหายคออ่ะ ผมดูแล้วเหนื่อยแทนนะจังหวะที่ดูอยู่ก็ ทำตูดขมิบขมิบเผลอตัว คือพูดง่ายๆว่า เอาตูดช่วยหายใจนะฮะเหมือนเอารูตูดช่วยหายใจ ช่วยเรอัลมาดริดนะครับ เนี่ย พับสนามบุกอยู่ข้างเดียวผ่านไปห้านาทีสิบนาที ทีโบคุกตัวฮะโอ้โหเซฟเป็นปลาหมึกยักษ์เลย นะเซฟเป็นพลวันเลย สิบนาทีสิบห้านาที ผมยังไม่เห็นแอเดอร์สัน นายทวารของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ได้เล่นบอลเลยนะฮะ สิบห้านาทีผ่านไปยี่สิบนาทีผ่านไป แมนซิตี้ก็กดมาดริดนะเหมือนเอาเอามือจับ หัวของเรอัลมาดริดเนี่ยกดลงมาในตุ่มน้ำไม่ให้หายใจ นะกดอยู่ข้างเดียวสุดท้าย ทนได้มาดริดทนได้นะฮะแค่ยี่สิบสองนาที ก็ ขาดใจตายนี่ขนาดเอาตูดช่วยหายใจแล้วนะ ยังไม่รอด เพราะว่าแมนซิตี้เขาเขาโหดมากเขาดุมาก ไม่รู้เขาไปโกรธใครมาก็คงจะโกรธมาดริดนี่แหละเพราะว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตัวเองกำลังจะเข้าชิงชนะเลิศอยู่รอมร่อนะฮะ คือนำมาดริดเนี่ย สองประตูอะ หมดจะหมดเวลาอยู่แล้วอะหมดจริงๆมันนาทีสุดท้ายแล้วด้วย สุดท้ายแบบมันเกิดเรื่องไม่น่าเชื่อขึ้น นะปีนี้เขาเลยระมัดระวัง ป้องกันความผิดพลาด นะกลัวจะเกิดเหตุการณ์ เหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยซ้ำรอยอีกก็เลยจัดการนะครับ อัดเข้าไป สี่ดอกเน้นๆ เกมในบ้านนะฮะของแมนซิตี้นี่ต้องบอกว่า สุดสุดตีนจริงๆนะครับไม่ว่าใครจะมาเยือน ยิงเขาแหลกลานนี่นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะชนะในบ้านเนี่ย สิบห้าเกมติดต่อกันแล้วในในปีนี้นะฮะเฉพาะปีนี้ปีสองพันยี่สิบสาม ชนะในบ้านคือพูดง่ายๆว่าชนะในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ใครมาเยือนโดนหมดฮะแมนยู ลิเวอร์พูลสเปอร์เชลซีอาร์เซนอล นะฮะไม่มีรอดล่าสุดก็คือ เจ้ายุโรปแชมป์ยุโรปสิบสี่สมัยอย่างราชันชุดขาว นะฮะนี่ขนาดนี่ขนาดมีศักดิ์ศรีขนาดนี้นะ ยังโดนไปสี่ดอกพี่แจ้นี่แบบทำหน้ามึนเลย ก็ต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยฮะสุดยอดไปเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนเนี้ย ในสายตาของผมพวกเขาคือคือ โคตรทีมไร้เทียมทานนะฮะ โคตรทีมไร้เทียมทานจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด นะตอนนี้มีลุ้น ที่จะทำทริปเปิลแชมป์ นะครับในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษมีทริปเปิลแชมป์แบบสมบูรณ์แบบนะฮะก็คือแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษแล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยแค่ครั้งเดียวก็อย่างที่ทราบกันดีก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มาปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสาม แมนซิตี้ กำลังจะตามรอยแมนยูฮะ นะ พรีเมียร์ลีกต้องการอีกแค่สามแต้มเท่านั้นได้แชมป์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับ แล้วก็วันอาทิตย์นี้จะเล่นในบ้าน นะครับซึ่งผมบอกว่าถ้าเล่นในบ้าน แมนซิตี้ฟอร์มโหดมาก วันอาทิตย์นี้แมนซิตี้จะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมเจอกับเชลซีทีมที่ปล่อยจอยเรียบร้อยแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วนะฮะ นะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แมนซิตี้จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ หลังจากจบฤดูกาลนะหลังจากจบฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก ก็จะเป็น เอฟ เอ คัพ เล่นที่เวมบลีย์ แมนซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอริร่วมเมือง เป็นครั้งแรกนะฮะที่ เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศ เป็น All Manchester ก็คือ Manchester Derby Final เว็บไซต์ของนักคำนวณพ่อมดคณิตศาสตร์นะครับ ไฟว์ ทาร์ตี้เอท เขาให้เปอร์เซ็นต์เขาคำนวณออกมาให้เปอร์เซ็นต์แมนซิตี้ชนะแมนยูเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งให้แบบ ให้แบบไม่ให้เกียรติกันเลยให้แบบโอ้โหทำอย่างกับทีมกูไม่มีมือมีตีนไอ้ตัดแต่ให้แมนซิตี้ชนะแมนยู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเอานะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย เอาตรงๆว่าด้วยเหตุผลของ ว่าด้วยเหตุผลของฟุตบอล ก็รอดยาก <laughs> อ่ะรอดยาก ก็ยอมรับสารภาพกันไปตรงๆนั่นแหละรอดยากผมก็มองว่ารอดยาก นะและยิ่งดู เมื่อคืนนี้เขาขย่มมาดริดซะขนาดนั้นผมยังคิดเลย แล้วทีมกูจะเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย นะครับ หลังจากเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน เอฟ เอ คัพ นัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นะฮะก็อีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไป ก็จะเดินทางไปที่อิสตันบูล เจอกับอินเตอร์มิลานซึ่งปัจจุบัน อยู่ในอันดับสามของตารางกัลโช่เซเรียอา ถ้าเทียบนะครับศักยภาพผู้เล่น เทียบผู้จัดการทีมโอ้โห นะเทียบผู้เล่นเทียบผู้จัดการทีมเทียบฟอร์ม ทุกอย่างเป็นรองหมดยกเว้นอย่างเดียวคืออินเตอร์มิลานเคยเป็นแชมป์ ถ้วยใหญ่ยุโรปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมากกว่าแมนซิตี้เพราะแมนซิตี้เขาไม่เคยเป็นแชมป์เลย นะเขาเคยเข้าชิงหนึ่งครั้งเมื่อสองปีก่อน ก็พลาดท่าพ่ายแพ้เชลซีแบบพลิกล็อก นะครับคราวนี้ เป็นอีกครั้งที่ที่ตัวเองเหนือกว่าในนัดชิงชนะเลิศเจอคู่แข่งที่ ที่ศักยภาพต่ำกว่าก็ต้องมาดูฮะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าหลังจากได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็จะไปตัดสินที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลาน คิดแบบนี้เด็กผีอย่าอย่าไปอย่าไปมองว่าเฮ้ย แชมป์สามแชมป์ปีเก้าเก้าคงลดทอนความสำคัญไปคงมีคนมาเทียบเท่าและคิดอย่างนี้ฮะว่ามันจะเป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์แล้วก็ครั้งแรกในโลกนี้และดาวอังคาร ที่มี ทริปเปิลแชมป์สองทีมจากเมืองเดียวกันเออเห็นไหม มันไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะบาร์ซ่าเคยเป็นทริปเปิลแชมป์แต่ก็เมืองแต่ก็ทีมเดียว ใช่ไหมอินเตอร์มิลานเคยเป็นทริปเปิลแชมป์นะครับแต่ก็ เป็นทีมเดียวของเมืองมิลานเอซีมิลานไม่เคยได้ทริปเปิลแชมป์นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะเคยได้ทริปเปิลแชมป์ ก็เป็นทีมเดียวของเมืองมิวนิกนะเพราะว่าทีมอื่น ทีมมันมีนะทีมหนึ่งแปดหกศูนย์มิวนิกอ่ะ เขาก็ไม่เคยได้แต่ถ้าแมนเชสเตอร์ได้แมนซิตี้ได้ก็เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์จะมีทั้งแมนยูและแมนซิตี้ที่เคยได้ทริปเปิลแชมป์นี่เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีครับ <laughs> ส่วนคืนนี้นะครับมีพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญเตะกันตอนตีหนึ่งครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะ สาลิกาดงครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คเจอกับ นกนางนวล นะ เดอะซีกัลส์ไบรตัน คู่นี้ เขาเรียกว่าตัดแต้มกันเองเด็กผีอย่าพลาดนะครับลุ้นให้ไบรตันชนะไปเลยยิ่งดีถ้าเสมอก็โอเคแต่ถ้านิวคาสเซิลชนะไบรตันได้ก็ยังเหนื่อยหนักอยู่แต่คิดง่ายๆฮะแมนยู นะตอนเนี้ย ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจหรอก มันขึ้นอยู่กับตัวเองตัวเองเป็นคนกำหนดชะตาสามนัดสุดท้ายเก็บให้ได้หกแต้มทุกอย่างจบครับ